โอ้ย
มีแต่พุนอีมีแต่พุนมีแต่พุนอี
หลายเพิ่ง พี่ ดอกงามๆ
พี่
ป๊าดพี่น้องหลายกันครับเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ย
ใครอยู่เขาเจ้ามีลงมาก่อนบางอย่างนี่เนาะ
หมู่นี่ประมาณสิบกว่าดอกพู้นล่ะ
อันนี้บ่อันนี้บ่
ปาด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 
นะ นะ
ปาดเบิ่ง พี่ ดอกกำลังพอดี นี่พี่น้องเห็ดก่อแดงงาม ดอกแรกแห้งหมาน
หลายดอกได้อยู่นี่
แม่นบ่
นี่
อืม ดอกใหญ่แล้วมื้อนี้
เปิดแล้วนี่
โอ้ดอกกลมๆใหญ่ขนาด
โอ้
จอดรถแม่นเห็นเลยพี่น้อง
พุนดอกหนึ่ง ดอกใหญ่
ดอกใหญ่บ่
แม่น
โอ้นี่ คนก็หลายคือเก่า
มื้อนี้มาสาย
อืม
หมู่แรกของเราเลย
นี่หมู่แรกได้ห้าดอกพี่น้อง เอาย่างต่อย่างไปนำกันพี่น้อง โอ้ดอกกำลังสูง หม้องเก่าบ่นี่
มองเก่า
นี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาว นี่งามงาม
มันดอกงามแท้
สามดอกพู้นเด้อ พี่ ดอกกำลังพอดี
กำลังไปเลาะหามองอันเอาเมื่อวานนี้ให้ได้เห็นอยู่ โอ้งามขนาดเลย
ยังงามอยู่มื้อนี้ก็ได้ จักดอก
หลาย
หลาย เป็นจั่งใดหลาย โอ้ย
มีแต่พุนอีมีแต่พุนมีแต่พุนอี
หลายเพิ่ง พี่ ดอกงามงาม
พี่
ปาด ยังเหลืออยู่เนาะ
เลอเพลอหลายอีซ้ำได้
แสดงว่าเมื่อวานนี้
เอามี
บ่ได้สระ
เอาไม่ได้เขี่ยมันมืดไง
มันเลย
โอ้ดอกมันน่ะ
ฮะได้อยู่สองดอก
ปุ่นระวังได้เหยียบด้วย
โอ้ทั้งพี่ นี่
อันนี้นะเขี่ยขึ้นมาแล้วตั้งแต่วานนี้
ยังอีกบ่
นี่
โอ้ โอ้งามอีหลี
พุ่นก็มี
พวกก็มีอีก
อืม
ให้ไว้อยู่ซะ
เติบไว้อยู่คันคนมีศูนย์
นี่
พอได้อยู่ นี่
นี่
สองโมง
สองหมู่นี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 ่ แดงๆนี่
บางเธอก็เห็นมีมดด้วยเนาะ เมื่อวานนี้เขามามันยังวะยังมีให้ได้แจ้งมันเลยมีค่อยเห็นเนาะ
มันมีทันได้ผลนะมะ ลี่อยู่ข้างนี่ดอกหนึ่ง งามกระเทาะ
ได้หลายเนาะหมู่นี้เนาะ
มันบัง เงานี่ลายเลย เจ็ดแปดดอกไหม นี่ดอกหนึ่ง อืม
โอ้เป็นไหลลงมาหัวพีเลยเนาะ
แม่นยาวลงมาเลย
โอ้ เนาะ
อ่ะดอกนี้
อืม
หมู่ใหญ่คักหมู่นี่นะ ยังเห็นเรื่อยๆอยู่หมู่นี่นะ อ้อมเงามันเลยเนาะ โอ้ดอกนี้แหงใหญ่ พี่ ใหญ่คัก ปาดเบิ่ง อยู่นี่
เดี๋ยวพอเห็นแต่พี่ แสดงว่าเห็นคนละดอกคนนี้เนาะ
เออ โฮมน้ำดอกหนึ่ง
โหมน้ำดอกนึง
ไงได้ โอ้ดอกงามเลย
ไม่เริ่มกลมโดมแล้วเนาะ
อืม เห็นแล้วโงกว่ะนี่
แล้วงงเหรอ
มีเรื่อยๆคือโงกก็ได้เห็นเรื่อยๆอยู่พี่น้องเลย
อากาศมันเอาปุ๊บมันก็ออกปั๊บเนาะ
อืม ออกแน่บางหม่องก็หลายบางหม่องก็น้อย แล้วแต่ภูบ่คือกันรอบนี้
แล้วแต่ฝนตกพำผูเนาะ
อืม โอ้เขาอยู่ไกลแต่ห้องอยู่
เขาก็ย่างไวเลย
จัก อยู่ผู้เดียวแหล้วเนาะ
หาคู่เพิ่นก็ไม่เห็น
อืม
โอ้จุดแรก
ให้เพิ่น
อยู่เงาจุดสองอยู่หันจุดสามอยู่นี่
บ่ โอ้หลายดอกแท้ตัวนี้
แปลกระตากันเด้อ
พี่พี่น้อง หลายดอกกระเทาพุ่น สามสี่ดอกนี่
อยู่พี่สองอยู่หันสาม
บ่ หลายดอกสองสามก็ สองสามก็หก
หึ สองสามกับหก ดอกน้อยก็ยัง
โอ้ดอกน้อยก็ยัง คือละเอาไปนั่น
ก็ได้เห็ดผึ้งทอคนนี้
เฮ็ดเฮ็ดดินก็ดอกใหญ่บ่
แม่น อยู่เงาไม้นะ
สิเลย โอ้มันสามดอกมันจุ่มเดียว
จีมแล้วอยู่คักขนาด
แต่มันออกดอกบ่ใหญ่รอบนี้
แต่พูดนางกลมโดมงาม
ใหญ่หลายก็มันก็ ใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บลางเทื่อก็ แต่มันหนักงามเนาะ
อยู่เงาไม้
นี่บ่
แม่แล้วก็พีดอกหนึ่ง
โอ้ สวยกระเทา
ถ้าเป็นเงาที่แบบว่าเขาไม่เห่าเนี่ยกะเราโอเคเป็นนี่ละ
อืม
เนาะ
นี่ท่มได้ครึ่งตาแล้วพี่น้อง มันสิบ่ได้เฮานี่ละมือนี่
ยางคณะ
แต่ก็หมานคือเก่า ย่างไปเรื่อยๆ นี่อยู่นี่ อยู่พุ่นพร้อม
คุณได้ดอกนึงพู
บ่ เขาสะอยู่นี่ ว่าอยู่เขาสะไปเลย
เขาสะวันนี้แมันบ่
แม่นเด้อ
งามแท้
งามนึงว่ะ นี่ดอกนี่
จนดันตรงขึ้นมาบ่
อืมนี่เจ้าไผ่มากอกไว้นี่
หึเอาทำไม
<laughs> มาบ่ได้พี่น้องกอกไว้ อืม หลายดอกตัวนี้นะ นี่เอาเนี่ย
ว่าเอ็ดเพนเลยว่าเพิ่นเอ็ดเพนเลยอยู่ผู้เดียวงงอยู่
สะหามันอยู่ใต้ใบตอง
ไม่ตรงมันแข็งแม่นบ่
อืมสะเลยล่มก็ลอยล่มก็ลอยบ่ได้ถ่ายเลยได้ถ่ายดอกเดียวนะ นี่ นี่ครึ่งตาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ก็หมานอยู่ แล้วก็ยังสิหมานอีกอยู่ดอกเนาะ นี่ เห็ดผึ้ง หากลับไปได้ก่อน เห็นเห็ดไปเลย
ฮะ
เห็นเห็ดไปเลย
เห็นเห็ดก่อแดงแล้วกะแล้วก็ได้เห็นเห็ดอันนี้ แม่นเห็ดอันนั้นอยู่บ่
แม่น
เห็ดอันนี้แม่นเห็ดอันนั้น
เห็ดกอไปเลยวะกอหินกอไปเลย
ก่อดงน้อย
อืมใช่เลย โอ้ ดอกลมเลย
เมื่อวานนี้ก็ลงมาเบิ่งอยู่ได้เห็นหอยเขาเจ้าเคอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เคซ้ำ
โอ้ดอกนี้งาม งามคักดอกนี้นะ
ดอกใหญ่เนาะโอ้
โอ้สองดอกเด้อ
<laughs> แต่แรกว่าได้ดอกหนึ่ง อือหือ
สมทบทุน
ทุนทุนเห็ดผึ้ง
อืมเห็ดดินก็เบิ่ง
วันนี้เห็ดดินมีหลายเนาะ
มีหลายแม่นฟังนั่น อยู่นี่สองดอกพี่น้องงามเลยเบิ่งดอกใหญ่คัก พูดอ่ะ อืมดอกกำลัง อืม
ดอกใหญ่ขนาดเลย
กี่เบิ่ง
ไปเอาสิเลยมา <laughs> นำมาเดี๋ยวค่อยนางทาเจ้าตั้งหึงเลยได้อยู่นี่
เอาลมพุ่นล่ะ งามพุ่นพุ่น
ได้อยู่บ่เป็นเป็นอะไร
น่าจะนะสามดอกนะ
บ่ เพราะว่าอะไรยังไปกกนี้แล้วก็ไปกกนี้กันเนาะวะ
อืม อีกดอกนึง อ่าดอกกำลัง งามขนาด
ขนาด
มาเบิ่งหม้องนี้พี่น้อง หลายขนาด โอ้ย
อยู่เบื้องไหนพี่
เปิดซะก่อนเปิดซะก่อน แดงไปหมดเลยพี่น้อง
อู้แต่พี่นะ
ปาด ปาดพี่น้องหลายกันครับเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ย
ใครอยู่เขาเจ้ามีลงมาก่อนบางอย่างเนาะ
หมู่นี่ประมาณสิบกว่าดอกพู้นล่ะ จุ่มนี่แล้วเบิ่งพี่น้อง พี่ที่พุ่นก็มีนะผู้
มีพูนพูนอยู่แต่เงาลุมพุ่นก็มี
ปาด นี่ คักกระโดด
แสดงว่ายังไม่ให้ได้เผอศูนย์เลยเงาเนี่ยเนาะ
อืม
ตั้งแต่วานนี้
นี่ได้เพื่อเห็นเลย
พระเจ้าทำลงมาบางอย่างนี่
มา
เอา เอาเงินมาก่อน
อือ เพิ่งได้อันหมูใหญ่ เทื่อนี้เทื่อแรก ตรงนั้นยังจุ่มบ่
หมูจุ่มก็หมูบ่ดอกนี่บ่
สะ สะใบตองปีนขึ้นเลยตัวนั้น
ดึงใบตองเงินบ่
เออ นี่ อ๋อตูมเนี่ย
ป๊าด
โอ้หมูเดียวต้องสิเต็มตาเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่อยู่นี่ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หันก็มี
ที่เหลือ
เปิดตองหัน
นี่บ่ นี่ อยู่หั่น ไงบ่
โอ้ไม่ใหญ่วะ เอาแต่ดอกนี้เนาะ
อืม พกไว้ดี
ไปเบิ่งสองดอกนะ สามสามสาม
สามบ่
นี่ดิ โอ้
โอ้ เอาละ มันนั่นแหละ
มันสูนแล้วก็ฟอแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นมันมืดเติบ อืม
โอ้ว่าไง งามกระโดดเนาะ
งามครับจังวะ ป้าดหมูใหญ่ครับหมูนี่
เต็มตา
<laughs> ส้มเต็มตาพึ่งละ โอ้เจอหมูเดียวไปสิบกว่าดอกพี่น้อง คักกระดอกเบิ่ง
โอ้ย
เฮ็ดเท่านั้นมื้อนี้นะว่าสิบ่ได้เฮานี่
แดงเต็มเลย
เนาะ ปาด
มันอยู่คือมองอันนี้
<laughs> มีสายย่างไปไกลเนาะ
มันคือคือนี่ แม่
<laughs> ไป ยังมีอยู่เด้อ้อมโพน อู้ดอกน้อยมันก็มีพี่พี่พี่
โอ้มันไม่ได้สีอ่ะนี่
อืม
ดอกนี้ พี่ดอกหนึ่ง
ปาด เกือบเศร้าพุ่นจะเผืออ้อมอ้อมโพนเลยพี่น้อง อ่านี่บ่มีสีเบิ่ง
ไม่ได้สีใบไม้ตุกปกว่ะ
เออมีงานเก็บมาเบิ่งอ้อมเป็นเพลอ
เฮ็ดหยังวะติ
อืม ปาดม่านกระดอหมู่นี่นะ เห็นอยู่นี่ดอกหนึ่ง นี่ <laughs> สวยไปแล้ว โอ้
เป็นหมู่ที่ยังไม่ทันได้เปิดสูตรเลย อู้ดอกนี้คืองามแท้อันนี้
นี่เอาบ่มีอีกบ่
มี
โอ้มี ปาด เบิ่งพี่น้อง
เก็บเห็ดแล้วก็มีแต่สิพากันไปบ่ติมีจักสะจักเขี่ยบ่
<laughs> บ่ได้สะแล้ว
อือหือ คุณนะดอกกำลังพอดี
โอ้ย ซาวดอกแน่นอนหมู่นี่นะ อ้อมโพนนี่ล่ะ
ออมโพน
นี่
ดอกน้อยก็ยังหลายเนาะ
เออ ยังเหลืออีกอยู่เด้อพี่น้องพี่
พูดเทิงๆพี่
ฮะ
เทิงพี่ พี่ ไอ้ไก่พี่
นี่ เทิงพี่ก็ได้พี่โพน เทิงโพน ปาด โอ้ยตั้งแต่เกิดมาก็มีมื้อนี้แหละพี่น้องได้หลายกว่าหมู่หมู่เดียวนี่
หมู่เดียว
เช้ากว่าดอก โอ้จากอันนี้นะพวกมัน
เต็มเต็ม
เต็ม อาจจะเบิดอาจจะเบิดบัดนี้
ลงว่า
อืม โอ้สวยสวย
สวยงาม โอ้โห
งามครับ
ของเปล่า
อืมงาม
อยู่คนละฝั่งหิน
อืม สวยขนาด ดีอีกดอกหนึ่ง
หมู่เดียวกันนั่นแหละเนาะ
อืมแต่มันห่างข้างนี้นะ
ดันดินเข้ามา
ขาป๊อด
ป๊าด
ศีรษะ
ภาษาพูไทยภาษา
อืม อยู่พี่
ย้ายมาอยู่ตรงพี่ก็ได้บ่
เอาบริเวณนี้ ดอกน้อยก็มี
โดนตลอด <laughs> โปะจอ
โอ้ โอ้จอขาหมดนะ
นี่นี่
ปัด
ปาดอีแล้วปาดอีแล้วปาดอีแล้ว
ปัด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 
นะ นะ
ปัดเบิ่ง
ปาด
อืม
เขาเจ้าไปเขาเจ้าได้หามาเพิ่นวะ
เออ
ไปก้มเบิ่งตีนเจ้าของเลยบ่
เบิ่งแต่เขา
เบิ่งแต่เขา
เออ ของผู้เจ้าประเทศซ้ำ งามขนาด ของไปจอบไปได้ดอกหนึ่งสองดอก
มองไม่จอบแบบบ่
เป็นหมู่เออ
หลายบ่
นี่ นี่เปลี่ยนตามาเปลี่ยนตาที่สองมาพี่น้องตาแรกอยู่ในรถ
อันนี้ตาที่สอง
อันนี้ตาสองหมานอยู่
หมาอยู่หมาอยู่
ไปไป
ทุจานแล้วบ่ ค่ะ
ยิ้มหวานแล้ว <laughs>
เอาเลยเอาเลยคุณท้า
อืม
ไปโรงเรียนมา
สวัสดีค่ะ เอาละนี่
อืมสวัสดีค่ะ
อืม
อย่าฝากเบิ่งพอสักก่อนเบิ่งพอสักก่อน
ยังทาแป้งอยู่
เบิ่งพอ <laughs>
อืม
อีดาไปเพิ่มมาไปโรงเรียนมาบ่
อืม
ไปซื้อ
หืม
ให้ดื้อ
เฮ็ดเพิ่นนี่นะ
ตับ
มีแม่น เห็ดก่อแดง
ก็แดง เอ้
อันนี้เห็ดเพอ อันนี้เห็ดผึ้ง
เพิ่ง
อันนี้เห็ดละโงก
อันนี้
อันนี้เห็ดดิน
เอ้เผลอ
เห็ดไข่
บอกเห็ดแดงน้ำมัน
อันนี้ให้เบอร์
เห็ดก่อแดงนะ
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งโลงนี่
บาย
บายเอาไว้ อย่าดมอย่าดมอย่าดม
อืม
มา
อ่าภูผาก็อยู่พุ่นภูผาครับ สวัสดีครับภูผาในโออืม
อยู่ในอู่พุ่น
ใช่มื้อนี้ครบทีมมื้อนี้
ครบทีม
<laughs> ครบทีม
วันนี้แท็กทีม
เออ นี่
เหม็น
<laughs>
เหม็นมาหน่อย
อืมเอานี่แหละผลงานเฮาพี่น้องหลายอยู่ได้ พี่เฮ็ดก่อแดงเนาะพอสิบ่ได้ห้าวนี่บ่แล้วมื้อนี้
ได้หมู่หนึงมากๆเนาะสาวก็ดอก
เออ อืม
ไปแล้วบ่
เอาจังไปเบิ่งมื้ออื่นเนาะว่าสิได้เฮ็ดหยังเนาะเออเฮ็ดจิตเอามื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
ไปครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายมาดูไปบ๊ายบายส่งจูบส่งจูบเอ้ย
บ๊ายบาย โอ้โหผู้ฝากันนะ <laughs> ครับไปไปไป